และวัตถุดิบหลักที่ สองสำหรับทำอีก สอง เมนูก็คือ มะนาวดอง Preserved Lime Chef ready and go
Yeah
เริ่มต้นกันแล้วครับสำหรับวัตถุดิบ
อ่าเริ่มต้นแล้วครับ
โอ
ที่สองต้องบ้อกว่าอันนี้คุ้นเคยกันหลายบ้าน
ย
คืออันนี้เป็นอะไรที่คุณโอ้โหมาแบบเยอะขนาดนั้นเลยนะ
คุ้นเลยแล้วของชอบหลายคนด้วย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเอามาทำอะไรรู้ไหม
เออ
ครับ
แกงจืดฟัก
อ่
อา
อันนี้ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงครับล้างก่อน
า เชฟผู้ท้าชิงก็เลยใช้แต่เนื้อ
คืออันเนี้ยมะนาวดองเนี่ยเหมือนกับเวลาที่เราต้มฟักแบบที่คุณบีพูดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันแตกออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเม็ดมันลงมาโดนน้ำมันจะขมเลย
อืม ครับ
อืม
อร่อยน้อยลงทันที
อ
อ่า
อ๋อ
า
แต่อันนี้ทางฝั่งเชฟผู้ท้าชิงเอาเนื้อล้วนๆเลย
เนื้อล้วนๆเลยเอากลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะ
ค่ะ
เชฟกระทะเหล็กเอ๊ะเอาแต่น้ำมันเหรอ
เหล็ก เอาน้ำมะนาวดองเออ
เอาเฉพาะน้ำ
อ่าจริงๆน้ำมันก็อร่อยมากนะครับ
อร่อยอร่อย
ทำไอติมทำซอร์เบต์ก็ได้นะคะ
อ่
ครับ
เออ
า
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟผู้ท้าชิงบ้าง
อันนี้คืออะไรอะคะ
อ่าอันนี้เป็นไข่ขาวไหมครับ
คุณตั๊กครับเมนูนี้เชฟผู้ท้าชิงได้แรงบันดาลใจมาจากวาฟเฟิลที่เป็นเมนูโปรดตอนเด็กๆของเขาในช่วงฤดูร้อนที่ฝรั่งเศส
ครับ
และที่เราเห็นเขากำลังทำแป้งวาฟเฟิลที่มีการใส่มะนาวดองสับละเอียดลงไปด้วย โดยใช้แป้งเกลือผงฟูใส่น้ำมันไข่แดงวานิลาผสมให้เข้ากัน และใส่ส่วนผสมทั้งหมดของเมอแรงที่ตีจากไข่ขาวแล้วก็น้ำตาลจนขึ้นฟูตะล่อมให้เข้ากันเพื่อทำเป็นแป้งวาฟเฟิลผมไปสอบถามมาจะอบในเครื่องวาฟเฟิลประมาณ สอง นาทีที่อุณหภูมิ สองร้อยสี่สิบ องศาแล้วครับ
ว้าวหาที่เชฟกระทะเหล็กครับ
โอ้โห
ใช้เหมือนกันซอยยิกเหมือน
อ๋อ ทำเหมือนกัน
อันนี้ซอยยิกอย่างคุณบีว่าเลยนะ
กัน
ดูเหมือนเขามีเนื้อในด้วยแหละ
ครับ
เอาเนื้อไปใช้
เออ
อืม
อันนี้ของเชฟกระทะเหล็กเหมือนเป็นไข่แดงนะครับ
เหมือนไข่แดง
ค่ะเหมือนเป็นไข่แดง
เป็นมัดอะไรมีแป้งด้วย
อา
มัดเดเลนคืออะไรครับคุณมนตรี
ไม่เล่นคือขนมไข่
ขนมไข่
ขนมไข่ฝรั่งเศสอบแล้วท้องต้องป่องนะ
อ่า อ่า
คุณมนตรีครับถูกต้องแล้วครับ
ครับ
และนี่คือมาเดลีนสไตล์เชฟกระทะเหล็กเธอใช้ไข่ไก่ตีผสมกับน้ำตาลทรายเกลือหลังจากนั้นใส่แป้งเค้กที่ผสมผงฟูลงไปตะล่อมให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ผิวมะนาวดองสับละเอียดลงไปด้วย มีเนื้อมะนาวดองด้วยตามด้วยเนยละเอียดตะล่อมให้เข้ากัน แล้วก็หยอดในพิมพ์แล้วนำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบสอง นาที เพื่อจะเป็นมาเดลีนมะนาวดองสไตล์ฝรั่งเศสผมไปสอบถามมาเธอจะเสิร์ฟให้ทานพร้อมกับน้ำโซดามะนาวดองเย็นๆในเมนูมะนาวดองท่องปารีสละครับ
อ๋อ
นี่ไง
คือมัตเตเลนเนี่ยมันมีความยากอันหนึ่งก็คือว่า
ครับ
กระบวนการอบนั้นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ตัวขนมเนี่ยมันเกิดท้องป่องขึ้นมากลับมาทางด้านฝั่งเชฟผู้ท้าชิงบ้าง
เชฟผู้ท้าชิงก็ทำเนยตีทำเป็นแป้ง pastry ไหมฮะ
ไม่แน่ใจ
ตอนนี้ยังเป็นแค่เนยอยู่อะ ยังเลยไม่รู้ว่าใส่อะไร
บอกไม่ได้เหมือนกัน
บอกไม่ได้เพราะว่าอันนี้ก็ตีแต่เนยอยู่
บ้าง
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนั่นคือเนยมะนาวดองของผู้ท้าชิงเขาใช้มะนาวดองมาตีกับเนยจนขึ้นฟูผมไปสอบถามมาจะเสิร์ฟให้ทานกับวาฟเฟิลในเมนูวาฟเฟิลมะนาวดองแล้วครับ
ครับ โอ้
อา
แยบยลครับมีทุกองค์ประกอบน่าสนใจ
เฮ้ยน่ากิน
น่ากินหน้านี้สายผู้เชฟผู้ท้า
ของเขาทางด้านฝั่งผู้
นี่ไง
ชิง
ท้าชิง
เป็นชอยไอ้ไอ้นี่วาฟเฟิล
อ่า
เป็นยังไงเอ่ย
อยากชิมเหมือนกันเนาะ
เออ
อยากรู้ว่ามันจะกรอบเบาแล้วมีความหอมของมะนาวดองสักขนาดไหนนะครับ
น่าจะเบาไหมคุณเนตรดู
ครับ
ดูดูมีโพรงดีนะคะ
แล้ว
อื
อืม
มของฝั่งเชฟกระทะเหล็กครับนี่มาดูกันแมดเลน
ครับอันนี้เป็นมัตเตเลน ได้ไหมท้องป่องไหม
เห็นไหม โปร่งเลย
อันนี้โพรงไหมฮะ
ขึ้นสูงมา
โอ้
ได้ค่ะอันนี้ได
อ่ะ
สวยอยู่นะ
้
สวยสวย
ค่ะต้องรอให้เย็นก่อนนิดนึงเดี๋ยวร้อนมือ
อ่า
ทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
อ่าทานเนย
ขนมหน้านวล
อา
โอ้ ขณะที่เชฟผู้ท้าชิม
อ่ะอันนี้เป็นตัวเนยมะนาวดอง
อันนี้ อันนี้เนยมะนาวดองที่เขาตีไว้
ใช่แล้วก็เสิร์ฟพร้อมวัฟเฟิล
ครับ
แล้วก็
จะเสิร์ฟกับอะไร
อาจจะเสิร์ฟกับครีมอะไรอีกบางอย่างไหมฮะ
คุณตั๊กครับและนี่คือวัฟเฟิลมะนาวดองที่อบจนสุกกรอบ on top ด้วยเนยมะนาวดองแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับซอสซาบายอนที่โรยด้วยผงกระเจี๊ยบในเมนูวัฟเฟิลมะนาวดองละครับ
โอ้โห
ผงนี่ไง
มะนาวดองฝอย
เอามาสไลด์เฉยๆ
สไลด์เลยนะ
มันจะเค็มไหมอะคะ
มันน่าจะเค็ม
เค็มเค็มเปรี้ยว
อ่า
ๆนี่นี่
ผงกระเจี๊ยบ
ผงกระเจี๊ยบ
ใช่ครับ
เลิศ
มันให้ทั้งสีให้ทั้งรสชาติ
โอ้นี่ต้องบอกเลยว่าทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กทำมัตเตเลนภายในเวลา สิบห้า นาทีคุณเนต
อันนี้ไม่น่าเชื่อ
เอออันนี้ไม่น่าเชื่อ
แล้วก็เสิร์ฟด้วยนี่ครับ
เสิร์ฟด้วยน้ำมะนาวดองโซดา
รสหรูมาก
สวยงาม
อ้าวขณะที่เชฟผู้ท้าชิง
สวยอ่ะ
อันนี้สวยจริง
เอออันนี้สวย
อุ้ยนี่ดูดีมากเลยค่ะ
อันนี้น่ากิน
เอาครับต้องเร่งนะครับ และนะครับถอยหลังครับเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและเสิร์ฟเมนูที่สองเชิญครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Heliconia H Group.